Hello everyone, welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำลาบปลาดุกย่าง ใส่ก้านกล้วยแบบมีน้ำหรือแบบเปียกกันนะครับ ก่อนจะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ วันนี้ผมได้ปลาดุกย่างมาจากตลาด ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นำไม้ออก แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อ ส่วนใครไม่ชอบหนังก็แกะออกได้นะครับ ข่าเราจะนำไปเผาก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มีกลิ่นหอมช่วยดับกลิ่นคาวได้อย่างดีเลย ก้านกล้วยเราปอกเอาแต่เนื้อด้านในนะครับ ก็มาถึงคำตอบที่ว่าทำไมผมถึงเพิ่มก้านกล้วยเข้าไปในลาบปลาดุก เพราะว่าเป็นภูมิปัญญาของคนอีสานที่จะเพิ่มปริมาณของเนื้อปลาดุกให้มากขึ้นนั่นเองครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมเราก็จะนำมาสับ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 ให้ละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมหั่นต้นหอมผักชี หอมแดงเครื่องที่เราจะใส่ในลาบปลาดุกเตรียมไว้นะครับ ใบมะกรูดขาดไม่ได้เลยครับ หรือถ้าไม่มีใช้ใบมะนาวแทนได้นะครับ ใบขิงน้อยถ้ามีก็ใส่นะครับ เพราะว่ามันหอมมากๆเลยแถวบ้านผมเขาเรียกว่าใบขิงน้อย เรามาเริ่มลงมือทำลาบปลาดุกกันครับ เติมน้ำลงไปให้พอท่วมนะครับ แล้วก็ต้มต่อไปเพื่อดับคาวจนเนื้อปลาดุกของเราได้ที่นะครับ ต้มจนเนื้อปลาดุกขึ้นฟู เราก็จะมาปรุงรสและเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาร้ากันครับ พอเนื้อปลาดุกของเราขึ้นฟู เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็มาปรุงรสกันนะครับ เริ่มต้นด้วยพริกป่น ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย คันผู้ใดมักเผ็ดหลายๆก็ใส่โซตายไปโลดเด้อครับ มาเติมข้าวคั่วกันครับ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ สูตรนี้เราสามารถใส่เยอะได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวคั่วเขาก็จะโดนน้ำแล้วก็ดูดซับน้ำแล้วก็ฟูขึ้นทำให้เนื้อปลาดุกของเราเพิ่มขึ้นครับ คงไม่สากฟันหรือว่าหยาแขวเวลาเคี่ยวเนาะครับเนาะ บีบน้ำบักนาวจักหน่อย ผู้ใดมักส้มหลายเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายเนาะครับเนาะ ใส่แล้วก็คนคนคนหอมบักพริกหอมข้าวคั่วหอมน้ำปลาร้าหอมบักนาว โอ้ยเป็นตาแซ่บคัก เสร็จแล้วก็ซิมเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ คันยังบ่แซ่บก็เพิ่มเติมรสชาติได้ตามสบาย สูตรนี้ผมเพิ่มน้ำปลาอีกจักหน่อย ส่วนผู้ใดสิใส่ผงนัวก็ตามสบายเลยครับ ส่วนผมน้ำปลาร้าพี่ใหม่ก็แซ่บนัวพอแล้ว ชิมดูอีกรอบ พอได้รสที่ต้องการ ทีนี้เราก็มาเตรียมใส่ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดหอมแดง ใบขิงน้อยที่เราหั่นรอเตรียมไว้กันครับ คลุกคลุกเคล้าเคล้าให้เข้ากันดี ดูหน้าตาน่ารับประทานหอมกลิ่นข้าวคั่วพริกป่นมะนาวปลาร้าน้ำปลาและต้นหอมผักชีใบมะกรูดที่เราใส่ลงไปมากๆครับ ชิมอีกรอบ รสอร่อยกลมกล่อมมากครับ ไม่รู้เลยว่ามีก้านกล้วยผสมอยู่กับเนื้อปลาดุกของเรา ได้เวลาตักเสิร์ฟแล้วครับ จะกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆ หรือเป็นกับแกล้มก็แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ส่วนผักแกล้มตามชอบเลยครับ และถ้าท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ